โอ้ย เจ้าแย่งกับมือพ่อเราปะเนี่ยโอ้ เจ้าแย่งกับมือพ่อเอาดาวอ้วนอ้วนเอาแม่อ้วน
เอาให้หมดเลยอยู่นี่หลายอันใดอันประเสริฐ ขอจงบังเกิดให้กับคุณพี่ปาชลัดนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจปรารถนาสุขภาพร่างกายแข็งแรง
โอ้โห โอ้โหหล่อมากครับ
กิจการการเงินการงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองตลอดปีและก็ตลอดไปนะคะ
โอ้โห โอ้โหกวักกวักกวัก
วันนี้พี่ปาชลัด
สวัสดีครับสวัสดีแม่แม่ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็น้องดาวก็ได้กลับมาจากแก้บนนะครับที่ไปตามหาพี่หลงที่บนไว้นะครับ ก็กลับมาจากพระพิฆเนศนะครับที่อยู่อำเภอสตึกนะครับ ก็จะกลับมาบ้านนะครับแก้บนเสร็จก็มีแม่แม่ FC นะครับ เขาเรียกไงนะครับ ให้คะแนนมาเพื่อซื้อ ทุเรียนถวายน้องดาวนะครับ ทำบุญทันตาเห็นนะครับแม่แม่แก้บนเสร็จได้บุญเลย น้องดาวนะครับผมทุเรียนเยอะมากนะครับตอนนี้ วันนี้ก็รอน้องดาวลง
ลงเลยลีลาอยู่
อาบน้ำนะครับอาบน้ำเสร็จก็จะได้
ดึง
ไปรอถวายทุเรียนนะครับ ดูการลงดูการลง
มันติดตกนะลงจังไดจังสี่อยู่ฮะ
ช้าๆได้พาเรียมน้ำ <laughs> เดี๋ยวขาหลังลงก่อนดีเดี๋ยวนี้ โอ้โหเจ้าโอ้ย ลง
ลงจุดเตือยังมาเจออยู่
ไป
โอ้มันมืนเหยียบด้วยมืนกันเดี๋ยวเราลงกันเราลงกัน บอลมืนทางหันเหยียบ
ก็จะพาน้องดาวอาบน้ำก่อนนะครับ หลังกลับมาจากไหนก็ตามนะครับเราจะมาอาบน้ำล้างตัวก่อนนะครับแม่แม่พี่ครับ
มาพี่
อ้วนอาบน้ำก่อนนะครับแม่แม่ ดูนะครับอาบน้ำไม่ได้ขัดอะไรนะครับอาบเฉยๆก็ดำเมี่ยมแล้ว ดำมากนะครับแค่อาบเฉยๆก็ดำมากแล้วน้องดาวนะครับ วันนี้ไม่ค่อยมีแดดนะแม่แม่พีแต่ก็ร้อนนะครับ <coughs> ไม่มีแดดแต่ร้อน <laughs>
ฟ้าอะไรเนี่ยเจ้าไฟไฟ ไฟย่างงามเลย เอ๊ะ ไม่เห็นยังลูกเอ้ย เห็นประกันจอดอัน เป็นเนี่ยบ่
เนี่ยค่ะจันเจ้ารู้จักค่ะเรียกแม่ด้วยเมื่อคืน
เป็นเจ้า
ตอนนี้รอน้องดาวอาบน้ำเสร็จแล้วก็จะพาน้องดาวไป ยืนรอนะครับแม่แม่ซีจะถวายทุเรียนนะครับ แล้วก็จะน้องก็จะได้กองรางวัลเป็นทุเรียนนะครับ ของโปรดเพิ่นนะครับ
อะไรนี่คือ
กินน้ำอยู่นะครับตอนนี้
พอจะนั่งในพระทิน
<laughs> พ่อเลินก็ยืนรอจะเปิดน้ำนะครับ เอาน้ำไปให้น้องวันเพ็ญนะครับแม่แม่
เจ็บไหม เจ็บไหมเจ็บไหม เจ็บไหม
ถ้ากินแล้วน้ำเริ่ม แบบน้ำเริ่มหกเริ่มนี่ก็แสดงว่าอิ่มแล้วนะครับ อาจจะเล่นสายยางบางครั้งนะ นี่แบบนี้นะครับ แสดงว่าใกล้อิ่มแล้ว โอ้กินน้ำเยอะนะวันนี้ กินจนท้องตึงเบิดเด้อกินทุเรียนไปได้ดาว กินน้ำลาย มีคนเบิ่งเป่าเป่าลิ้นแล้ว <laughs> เริ่มเล่นแล้วครับ เริ่มเล่นน้ำแล้ว ยังบ่แล้วอีกยังบ่แล้วอีก อี เรียบร้อยครับเสร็จแล้วนะครับนี่ พี่หน่อยก็จะพาน้องดาวไปรับถวายทุเรียนนะครับแม่ อ้วนมาแล้วโอ้โห อ๋อยังเต้นอีกเอายังจะเต้นอีกเอา โอ้ยพี่หน่อยพาโยกเนี่ยจังหน่อยก็โยกอีกแล้ว
ดีใจกันเลยกินทุเรียนดีใจกัน
ท่านได้กินจ่อยใจดีใจจังไหน
ต้องได้กินเลยเนาะดาว
ดาวไอ้เจ้ามาพี่รู้พี่
มา
นี่นะครับเรามา
เองก็ลองดูเป็นลูกเอาไว้โลเลยน่ะ
รอรับถวายทุเรียนนะครับ
ของคุณพี่ปาชลัดก่อนนะคะนั่งลงนั่งลงรับของถวายดีๆลูกนั่งลงลูกบอกใครจะมา บอกใครแท้พรใดอันประเสริฐ ขอจงบังเกิดให้กับคุณพี่ปาชลัดนะคะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจปรารถนาสุขภาพร่างกายแข็งแรงกิจการการเงินการงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองตลอดปีและก็ตลอดไปนะคะวันนี้พี่ปาชลัดถวายทุเรียน
สาธุ
ขอให้ย้อนกลับไปเป็น
เดี๋ยวไปกินถอย
44,000 ล้านเลยนะคะ พี่ปาชลาสาธุ
ไอ้ซีแม่
อ๋อโอ้โหทุเรียนทุเรียนโอ้โห
สาธุสาธุ ต่อไปต่อด้วยของพี่ขวัญนะคะ
อ้วน โอ้ยายกินหน่วยมันมีหนามอ้วนหน่วยมันมีหนามอ้วน นั่งลงเร็ว
พรใดอันประเสริฐขอจงบังเกิดให้กับพี่ขวัญนะคะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนาสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆปังๆนะคะกิจการขอให้เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองนะคะพี่ขวัญสาธุสาธุสา
โอ้ย สาธุ
ธุ แกะเบิ้งแกะเบิ้ง
รอก่อนแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวเราจะพาเดินเอาไปแจกลูกๆสลับพองไปอย่าง เดี๋ยวรอกินพร้อมกัน
โอ้ดูเสิร์ฟอีกแล้ว ไม่เสิร์ฟพี่หน่อยครับเสิร์ฟน้องดาวครับ ดูโอ้ยดูจันเจ้ากินทุเรียน เจ้าจ้าสวยๆนะเจ้า ติวมาแล้วเมื่อเช้าติวมาแล้วจ้าสวย
อันนี้ค่ะช่วยกัน
จ้าสวยๆเร็ว
ค่ะช่วยกันค่ะ
สวย
นะ
สวย
สวย ปากนี่ นี่สองอันนี้ไปเดินป้อนเลย
ได้กินทุกเชือกแน่นอนนะครับแม่ๆรอแป๊บนะครับ
เธอรู้ไหมเนี่ยมีแต่หนังไก่แซ่บๆเลย
อุ้ย กะสองคนก็ยังเหมือนอีล่ะ
โอ้
เอซี่ครับบ้านพ่อเพิ่นกินแล้วครับ
แม่นบ้านของคนเพิ่นบ่มีคนหูกินจักคน
มานะครับโอ้โห
จันเจ้าจันเจ้าคะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
พาเอาไปให้
เจ้าเอ้ยยายกินน้ำเด้อลูกเด้อ ยาซิมแม่ยาบ่กินดอกยาสิซิมเบิ่งซื่อๆ
จะหาตะกี้เดี๋ยว
ได้กินแล้วนะคะคุณ
ก็ซื้อมาสองโฟม
นั่น
พี่ปาชลา
ก่อนนะครับแม่
พูดเบิ่งพญาติเบิ่งพญาติ
เดี๋ยว วันอังคารนะคะแม่ต้อยสนับสนุนเรามาแล้ว 2,000 คะแนนนะคะ
จะเบิ่งพุ่นอยากแห้ง
เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวศรีสะเกษกัน
โอ้ยหิวแห้ง
ตาก่อนนะตา
ฉีกน้อยๆฉีกน้อยๆ
ตาสวย
หิวแห้งเอ้ยหิวแห้ง
จ้าสวย
ๆงามมันงามเลยนะ
เอาสลับขาเร็วเอาถอนใส่บัวเร็ว
โอ้ยจะเป็นสาพะเลิศโอ้ยจะเป็นสาเอ้ย
ถอนใส่บัวแล้วเจ้าเร็ว
ตาตาสวย
เอ้ย
โอ้มาจ่างามเลยโอ้ เบิ่งเพิ่นยำ
ๆโอ้ยเสียงยำไปละ
โอ้ยเร็วๆในพอเลิศมันขาดตอนเอ้ย
สัญญากิน
พอแล้ว
แซ่บแซ่บแซ่บ โอ้ทางพุ่นเขาก็เอาก่อนโอ้ทางพุ่นกับกินบ่รอพอเลื่อนเลยกินก่อนอีกพุ่นอู้บยังไง
อ้วนกินหลายคนต้องสร้างไอ้บ่นี่
ให้น้องดาวกินนะครับ
ครับ
มามามาน้องดาวมากินนี่มานี่มาแล้วมากินก่อนมาลูกมาจะค่อยไปปลูกเดี๋ยวมันตั้งแล้วมา
มาพี่หน่อยมาพี่
ลุงแม่แป้งจะคู่หรอบู้แม่แป้งนะครับ
พอแล้วตาเจ้า เจ้าพอแล้ว
ต่อไปก็เป็นคิวน้องดาวอีกแล้ว น้องดาวอีกแล้วโอ้เป็นยันเจ้าเรียนน้ำโอ้ยเบิ่ง
พ่อพี่ดาวทำ
โอ้ เอายาเจ้าบอกยา โอ้คนละสีเลยครับแม่ บ่ได้ถึงน้ำเนาะโอ้ยป้อนแล้ว
แล้วพอเราจะไปที่เรียน ดาว
เจ้าโอ้ย
โอ้ยจับหัวพ่อ
เจ้าแย่งกับมือพ่อเราไปนี่โอ้ เจ้ายังกับมือพอเอาดาวอ้วนอ้วนเอาแม่อ้วน
เอาให้หมดเลยอยู่นี่หลายอยู่
อ้วนอ้วน
เอาให้ดาวหมดเลยนะแม่
อ้วน เออ
โอ้ยเนาะ
เจ้าบอกว่าย่ำได้สิได้กิน
โอ้เจ้าเอาอีกเจ้า โอ้ย
โอ้
เจ้าเอ้ยเบิ่งเบิ่งแก่งกับมือพอ
น้อยกับหูจะกินทุเรียนบัด
โอ้ถาดยางใหญ่เลยนะให้น้องดาวหมดเลยนะครับโอ้นี่
ดาวเอ้ยมันไง
ไปพอพี่หน่อยไง
ไงจะได้กินเออ
เดี๋ยวกินอีกนะครับเรากิน
เดี๋ยวได้
ผัดกินเป็นเวลานะแม่กินเยอะทีเดียวไม่ได้นะครับ
อย่าไปดูท้องพี่
เจ้าเจ้า
โอ้หลายผู้เติบอยู่โนแม่สิฮอดอันนี้อยู่ติ
เป็นลูกคุณแล้วสองลูก
ปุ่นฟักไว้สวยอีก
โอ้
ไอ้ห่อนในนั่งหน่อย
มาเดี๋ยวไปพี่เดือน ปาดพี่เดือนกับพ่อของพี่เดือนมันแม่นแน่นอนเลย
เอาไปให้น้องดาวอีกในจักคู่
แล้วตายแล้ว
ไปนะครับต่อไปก็เป็นพี่เดือน
อยากดูหลังกล่องดีว่าปลื้มใจหลังกล่องเลยแหละ
นี่ดิแต่ละคน
หนังไก่
หลังกล่องอีกจีเอ้ย
ก็ นี่นะครับ
โอ้
ก็ตรวจสอบไฟ QC เผื่อมีพิษนะครับ ช้างเลี้ยงคนคนเลี้ยงช้างนะครับคติเรานะครับ
แม่บอก FC ด้วย ช่วงบ่ายเราไปแห่งาน
ได้ค่ะช่วงบ่ายแล้วก็
กินเยอะลืมไปน้องดาวกินเยอะด้วยไม่ได้เดี๋ยวรอกลับไปกินอยู่ที่แห่งานนะครับ
เดี๋ยวอำเภอบาง
ตอนเย็นแห่งานเดี๋ยว
ต้อนรับ
มีอาการนะกินของหวานเยอะเดี๋ยวมีอาการหงุดหงิดอีกนะครับน้องดาวเดี๋ยวตกมันอีก ดูพี่เดือนพี่เดือนก็ชอบนะครับ ดูยางหลายของพี่เดือน 3-4 ผู้หาผู้ไม่รู้ผู้ยังไง ยัดเอายัดเอาเลย แบบนี้ โอ้เฮียโอ้ยของแสบมักเฮียเนาะเดือนเลย มักเบิร์ดบานมานี่โอ้เจ๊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 
แสดง
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องพี่ปื้มน้องปอน Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแม่ๆ สวัสดีครับผมโอ้โหดูพี่เดือนดูพี่เดือน